ค่ะคุณผู้ชมพบกับโบลิ่งในรายการอึ้งทึ่งเสียวทางช่อง 8 อย่าลืมนะคะวันนี้ใครๆก็ดูช่อง 8 ค่ะ คุณผู้ชมค่ะเรื่องราววันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเมนูอาหารชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งวันนี้พาบุกลุยกันมาถึงที่จังหวัดสิงห์บุรีเลย เพราะว่าที่นี่เนี่ยมีชายคนหนึ่งค่ะเขานำวัตถุดิบมาแปรรูปกลายเป็นอาหารชนิดนี้ ซึ่งไม่มีใครคิดนะคะว่ามันจะแปรรูปมากลายเป็นอาหารชนิดนี้ได้ค่ะ ที่สำคัญคือเขาเป็นคนแรกและคนเดียวที่ทำเมนูนี้ด้วย ถ้าอยากรู้แล้วว่าเมนูนี้คืออะไร และวัตถุดิบที่ว่าคืออะไร ตามมาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะและข้างๆโบลิ่งตอนนี้นะคะ คือพี่ปุ้ยแขกรับเชิญของเราในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ปุ้ยเห็นว่ามีของกินที่แบบแปลกใช่ป่ะทำมานานยังคะ
ทำมาประมาณ 15 ปีได้แล้วครับ
แล้ววัตถุดิบที่ว่านี้เราเอามาจากไหนคะ
ครับก็เป็นฟาร์มของเกษตรกรนะครับที่เพาะเลี้ยงอยู่นะครับซึ่งในจังหวัดของเราเนี่ยมีเกษตรกรที่เพาะเลี้ยงสัตว์ชนิดนี้เนี่ยอยู่ประมาณ 2,000 กว่าตัวครับ
แสดงว่าไอ้ผลิตภัณฑ์ที่บอกเนี่ยคือสัตว์ชนิดหนึ่ง
ครับ คือสัตว์ชนิดหนึ่งใช่ครับ
ที่เราเลี้ยงอยู่แล้วโอ้อยากรู้แล้วค่ะว่าฟาร์มที่ว่านี้คือฟาร์มอะไรพาไปดูหน่อยได้ไหมคะ
ครับ ได้เลยครับเรียนเชิญ
โอเคค่ะ คุณผู้ชมคะและสัตว์ที่ว่านั่นก็คือจระเข้นั่นเองค่ะโอ้โหเยอะมากจริงๆพูดถึงจระเข้เนี่ยเราก็เคยได้ยินมาอยู่แล้วว่าช่วงหลังมานี้จระเข้เป็นสัตว์เศรษฐกิจใช่ไหมคะหนังก็มีคนเอาไปทำผลิตภัณฑ์ต่างๆมากมายแล้วเนื้อก็มีคนกินด้วยทำไมพี่ปุ้ยถึงบอกว่าสิ่งที่เราทำเป็นคนแรกแล้วก็คนเดียวคะ
ครับด้วยความพิเศษของเนื้อจระเข้นะครับโดยปกติทั่วไปแล้วเนื้อเขาจะถูกนำไปปรุงเป็นอาหารสดมากกว่าแต่ว่าของเราเนี่ยจะเป็นอาหารแปรรูป
ค่ะ อ่า
ซึ่งเราต้องมีกระบวนการกรรมวิธีพิเศษที่จะทำให้เนื้อจระเข้เขาเนี่ยเก็บไว้ได้นานโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนื้อจระเข้ที่เราใช้เนี่ยเราใช้ส่วนหางโดยเฉพาะนะครับ
ค่ะ
ซึ่งความชื้นในเนื้อเขาเนี่ยมีค่อนข้างสูงนะครับทีนี้กระบวนการในการแปรรูปเนี่ยค่อนข้างที่จะซับซ้อนแล้วก็หลายขั้นตอนฉะนั้นเราจึงมั่นใจว่าเราเป็นเจ้าแรกที่ทำครับ
มันคือการถนอมอาหารป่ะคะแบบนี้
ถูกต้องครับมันเป็นการถนอมอาหารโดยใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นซึ่งเรานำมาผสมผสานกับเทคโนโลยีสมัยใหม่
โอ้โหพูดแบบนี้อยากรู้เลยค่ะว่าคือเมนูอะไรกันแน่แล้วก็มีขั้นตอนวิธีการทำยังไงบ้าง
ครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
โอเคค่ะ
วัตถุดิบที่นำมาใช้สรรสร้างเป็นเมนูอาหารของพี่ปุ้ยนั้น ก็มาจากจระเข้เหล่านี้นั่นเองแหละครับคุณผู้ชม ไม่น่าเชื่อจริงๆนะครับว่าที่สิงห์บุรีเนี่ยจะมีเกษตรกรนิยมเลี้ยงพวกมันเอาไว้มากมายขนาดนี้ และเมนูที่พี่ปุ้ยเขาคิดค้นขึ้นมาเป็นคนแรกจะเป็นอะไร ติดตามกันต่อเลยครับคุณผู้ชม
คุณผู้ชมคะและตอนนี้เราอยู่ที่ห้องแปรรูปเรียบร้อยแล้วนะคะถามพี่ปุ้ยดีกว่าว่าจริงๆเราจากจระเข้กว่าจะเป็นนี้เรามีขั้นตอนอะไรยังไงบ้างคะเนี่ย
จากฟาร์มที่เราไปดูเมื่อสักครู่นี้นะครับเขาก็จะส่งตัวเจ้าจระเข้เนี้ยไปที่โรงเชือดพอเชือดเสร็จแล้วแยกชิ้นส่วนเสร็จแล้วเราก็จะเอาเนื้อที่เป็นส่วนของหางเนี่ยหรือว่าบ้องตันเนี่ยนำกลับมาใช้ต่อ
ค่ะ ส่งกลับมา เราใช้เฉพาะบ้องตันเหรอคะ
ใช่ครับเนื้อบ้องตันเนี่ยเป็นเนื้อที่ แทบจะไม่มีไขมันเลยแล้วก็เป็นส่วนที่จระเข้เขาเนี่ยขยับมากที่สุดนะครับฉะนั้นกล้ามเนื้อของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแน่น
อันนี้เรากำลังทำอะไรอยู่คะเป็น
อันนี้อยู่ในกระบวนการขั้นตอนของการแล่เนื้อครับ
แร่เนื้อเราต้องแล่ให้เป็นชิ้นบางๆก่อน
ครับผม ใช่ ใช่ครับพอแล่เสร็จแล้วเนี่ยเราจะเอาไปหมักกับเครื่องเทศนะครับแล้วก็หมักข้ามคืนไว้ในตู้น้ำแข็งเนี่ยประมาณ1วันจากนั้นเราก็จะนำไป อบด้วยแสงแดดด้านบน
ตอนนี้ก็บรรยากาศของห้องด้านบนก็จะเป็นเหมือนกับเป็นเหมือนดาดฟ้าเก่าป่ะคะมาต่อเติม
ครับ เราต่อเติมข้างบนให้เป็นลานสำหรับตากครับการอบด้วยแสงแดดเนี่ยนะครับก็เป็นหนึ่งในภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สืบทอดกันมาที่สำคัญก็คือว่าเวลาเราอบด้วยแสงแดดแล้วเนี่ยนะครับมันเหมือนเนื้อเนี่ยจะค่อยๆใสขึ้น
ค่ะ นี่คุณผู้ชมขออนุญาตนะคะอันนี้เป็นเนื้อผึ้งตากนี่สีมันเปลี่ยนคือจากเดิมที่พอมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะขุ่นๆมันจะใสขึ้นอันนี้ขั้นตอนนี้ก็เพื่อให้เนื้อมันใสดูน่ารับประทานแต่ดูแล้ววิธีการทำแบบนี้มันก็ไม่ได้ยากนะพี่ปุ้ยมันก็เหมือนการทำพวกเนื้อเค็มหมูเค็มที่เขาแบบเอามาตากแดดตากแห้งทำไมเราถึงเคลมว่าเราเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวที่ทำเหมือนบอกทำยากนี่ยากตรงไหนคะเนี่ย
อันนี้คือ ครับ ครับผม ครับ ครับ ด้วยความพิเศษของเนื้อจระเข้นะครับก็คือหนึ่งคือความชื้นในเนื้อเขาเนี่ยจะสูงกว่าเนื้อไก่เนื้อสัตว์ชนิดอื่นนะครับเกือบเท่าปลาเลยฉะนั้นโจทย์ของเราคือว่าเราต้องพยายามดึงน้ำเนี่ยออกจากเนื้อให้มากที่สุดแต่ทีนี้ดึงน้ำออกจากเนื้อให้มากที่สุดเนี่ยก็ต้องดูอีกว่าไม่ให้เนื้อเนี่ยแข็ง
ค่ะ ค่ะ
นี่คือโจทย์ที่ยากว่าเราจะเอาน้ำออกอย่างไงที่ให้เนื้อเนี่ยยังมีความชุ่มชื้นอยู่
แล้วพี่ปุ้ยทำยังไงคะ
ก็เรามีกระบวนการภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับซึ่งใช้ตากแดดเพื่อที่จะให้น้ำเนี่ยมันระเหยออกอย่างช้าๆครับแล้วก็นำไปเข้าเครื่อง dehydrate อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะขับ
เดี๋ยวเครื่องอะไรนะฟังเริ่มไฮโซแล้วค่ะ
dehydrate ครับ
dehydrate อันนี้ทำเพื่ออะไรนะคะ
ครับผม ดึงน้ำออกจากเนื้อครับ
อีกขั้นตอนหนึ่ง
อีกขั้นตอนหนึ่ง
ซึ่งอันนี้ advance แล้ว
advance เลยครับ
คิดว่าเราเป็นเจ้าเดียว
เจ้าเดียวเพราะว่า
ที่ทำได้
เครื่องที่เราสั่งมาเนี่ยสั่งนำเข้ามาจากประเทศจีนแล้วก็เป็นนวัตกรรมเครื่องสุญญากาศเครื่องแรกของประเทศไทย
สำหรับเนื้อที่นำมาใช้ในการทำเป็นเมนูอาหารนั้นก็คือส่วนโคนหางหรือที่เรียกว่าบ้องตันโดยจะทำการแล่เป็นชิ้นบางๆจากนั้นก็นำมาหมักปรุงรสแล้วก็เอามาทำให้แห้งด้วยการตากแดดธรรมชาติและขั้นตอนจากนี้จะใช้อุปกรณ์พิเศษซึ่งเรียกว่าเป็นกุญแจดอกสำคัญในการแปรรูปเนื้อจระเข้ของพี่ปุ้ยเลยก็ว่าได้
นี่มาอยู่ข้างๆเครื่อง dehydrate แล้วนะชื่อไฮโซมาก
ครับผม
เครื่องนี้ช่วยแตกต่างจากแสงแดดยังไงบ้างคะพี่ปุ้ย
เครื่องนี้เนี่ยมันจะช่วยในการที่จะเอาลมร้อนเนี่ยเป่าเพื่อที่จะให้น้ำเนี่ยระเหยออกมาครับมันจะทำให้ตัวน้ำที่อยู่ในเนื้อเนี่ยมันออกมามากที่สุดครับมันแห้ง
ค่ะ มันแห้งก็ถนอมอาหารได้นานขึ้นใช่ไหมปกติถ้าเกิดว่าเอาแค่เนื้อแร่แล้วไปตากแดดอยู่ได้นานแค่ไหนคะ
ใช่ครับ ประมาณ1 เดือน
เดือนเดียวเองเหรอแต่ว่าอันนี้อยู่ได้
ครับ อันนี้อยู่ได้1 ปี
หลังจากแปรรูปเป็นอาหารแล้วอะนะ
ใช่
ปีนึงโอ้มันยืดระยะเวลาได้แบบ
ใช่ครับ
จาก1 เดือนเป็น1 ปีเลยเหรอะคะเครื่องนี้
ครับ
โอ้สุดยอดนานมากอ่ะโอเคเราเอาเนื้อจระเข้ที่ตากแห้งตากแดดแล้วมาใส่เครื่อง
ครับ
dehydrate อันนี้ไว้ทำนานแค่ไหนคะ
ครับ ประมาณ1 คืนครับหลังจากนั้นเราก็จะนำไปเข้าเครื่องอบเพื่อที่จะให้สุกครับ
จะกินได้แล้วใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
ไม่ต้องพูดมากดีกว่าโบลิ่งว่าเราไปดูแล้วไปชิมกันเลยดีไหมคะ
ครับ
โอเค
และเจ้าเครื่องนี้ก็จะทำให้การรีดน้ำออกจากเนื้อจระเข้นั้นได้ผลมากขึ้นซึ่งไม่ทำให้เนื้อแข็งมากจนเกินไปซึ่งขั้นตอนนี้จะใช้เวลา1วันจากนั้นก็จะนำเนื้อจระเข้ไปอบอีก1เครื่องเพื่อให้สุกโดยใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่ก็จะเข้าสู่กระบวนการสุดท้ายที่จะทำให้มันกลายเป็นเมนูนั่นเองล่ะครับ
ตอนนี้เนื้อจระเข้ที่ผ่านการอบก็เอามาอบความร้อนอีกหนึ่งรอบ
ครับ
อันนี้คือเพื่อทำให้สุก
ครับ ใช่ครับเพื่อทำให้สุก
ใช่ไหมคะอันนี้เราอบนานไหมคะ
อันนี้ประมาณ1 นาทีครึ่งครับ
พออบเสร็จแล้วก็
อบเสร็จแล้วเราจะนำมาเข้าเครื่องรีด
ซึ่งอยู่ตรงนี้เลยต้องรีดทันทีเลยป่ะคะ
ใช่ครับ ต้องรีดทันทีในขณะที่ร้อนๆครับเพราะว่าเนื้อจะได้ยืดออกมาสวย
คือถ้าเย็นแล้วมันยืดไม่ได้อะคะ
ยืดไม่ได้ครับ
อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยขอชิ้นหนึ่งนะคะพี่คะ อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาของจระเข้
ใช่ครับ
อันนี้ทานได้เลยป่ะคะเนี่ย
ทานได้เลยครับ
โอ้ยกลิ่นหอมมากอ่ะนี่หอมละ
ใช่ครับ
กินแล้วเหมือนหมูทุบเลยอ่ะ
ใช่ครับ
อันนี้เรียกว่าอะไรคะ
อันนี้เรียกว่าจระเข้ทุบครับ
เมื่อกี้เบิร์นคือบอกนะว่าเหมือนหมูทุบ แต่ว่าอันนี้คือจระเข้ทุบแล้วทำไมเราไม่ทุบมันคะ
ครับ ใช่ เพื่อความรวดเร็วนะครับเราก็ใช้เครื่องเหมือนที่เครื่องบดปลาหมึกนี่แหละครับแต่ว่าหลักการของเราคือเราจะใช้น้ำหนักในการบดเนี่ยเท่าๆกับน้ำหนักค้อนที่ทุบ
มันก็จะให้ความรู้สึกให้รสชาติเหมือนกับเราทุบเองเพียงแต่ใช้ทุ่นแรงไป
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
เมนูหมูทุบอาจจะเป็นอะไรที่คุ้นหูล่ะครับแต่เมนูจระเข้ทุบเนี่ยฟังยังไงมันก็แปลกอยู่นะครับคุณผู้ชมซึ่งการทำจระเข้ทุบนั้นพี่ปุ้ยก็ไม่ได้ใช้ค้อนมาทุบนะครับแต่ใช้เครื่องบดที่ตั้งค่าการบดเพื่อให้เนื้อจระเข้ออกมามีความหนาใกล้เคียงกับการทุบเพื่อความรวดเร็วนั่นเองนะครับแต่วิธีการต่างๆนี้พี่ปุ้ยก็ลองผิดลองถูกอยู่นานจนสุดท้ายก็ค้นพบวิธีการถนอมเนื้อจระเข้ให้ได้นานที่สุดด้วยการทำจระเข้ทุบนั่นเองนะครับคุณผู้ชมสุดยอด
และนี่แหละค่ะ เนื้อจระเข้ทุบนะคะ เมนูอาหารที่อาจจะดูเหมือนธรรมดา เหมือนหมูทุบเหมือนไก่ทุบแต่จริงๆแล้วไม่ธรรมดาค่ะ เพราะกว่าจะมาเป็นจระเข้ทุบอย่างที่ให้เราได้เห็นได้ชิมกันอยู่ตอนนี้นี่คือพี่ปุ้ยผ่านการเขาเรียกว่าทดลองต่างๆมามากมาย ขยายระยะเวลาอาหารนะคะ จาก 1 เดือนกลายเป็น 1 ปี นี่ขอบคุณพี่ปุ้ยมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ และวันนี้โบลิ่งขอการันตีว่าขั้นตอนถนอมเนื้อจระเข้อึ้งทึ่งเสียวค่ะ